จ้าวตับบักฮงเอ้ยตับข้บปุ้นค,ค,คิมอ่ะเฮ้ยมันโเห็นอ่ะอันนี้กระหม่อหมาอตกจากส,าสาันหามหมาอเก่าออกมาเห็ดถ้วยไปเลยจ้าฟ้ามันโม,นมนเห็นอ่ะจับดูเห็ดเดียว เบลเลวจ hmm. you know, ิเจ้าอันนี้มาจากไอ้ยงเกาอเขี้ยวหมูนี่ใส่กอเชี่ยวหมูเห็นมันสเจ๊ะ้ยนะมันหอบเข้าไปเลยสิทะกนกับเอ็นกีกับเฟืองคูกปกัดเสียงอย่าลมใหาฮะอย่าล้มสหันลมได้แส่มือล้มอ่ะนะเมื่อกี้ดิกเกือล้มสหัน น้ำต้มเสร็จ,จ<อ>้ะเอาผักผักกับไปเมีย่ยงจันที่ปิตยานแห่อขอใช้มือเลยปะใช้ขาขาหน้าเลยปะ <c oughs> โอ้ยโม่กลัว<อ>ส,สับปะเด็กข่อจุ๋จาะตะขี้เดียดครับขอกินตะขี้เดียคคดครับกินเส้นหม้อบริจา ไปแไปให้อดีเอาเาราบอสจัดเออใจัดคือเส้นอัน้กิดดเส้นนี้กนแลเออมันจึงไมได้ล้างหลายเลยเสียบกับ่ะตีเจ้าตน้องบสอสัดาูแต่อ่า เอาคัานใดมาก่อนเด้ยโอ้ยสวัสดีได้กินหามเลยเนาะพวกเดอเอาไว้หัวาวางไว้พื้นนี่คุณพักจ้ะขึ้นเป็นบาเซ็ม ว้าจะกินเฟืองกินเฟืองก่ะเฟืองมันมีน้อยใส่หมูยาวไปเปล่าเยอะชยกอนต คิดีตามเลอืมสีส้มดี่า很漂亮สีไม่ดส่มห้งเงสาวงงนห้งงินบมีบนจะสาว้งงนเจ้ะอืจ้าสียงยังเป็ยันดีสตาาดิ ทำเลยอืม,อมตากูวัน้พักวันนพักสลัด์นะับพันก็จะแซ่บ Siap. Yep. Jam